ดีกว่า
ขอความช่วยเหลือสายด่วน
ครับวันนี้ก็มารีวิวนะครับ ตัวธานินนะได้มาใหม่ล่าสุดเลยนะครับ อันนี้สภาพ ถือว่าสมบูรณ์นะครับ คือ เจ้าของเขาได้มานะครับ ที่ร้านนะครับ ร้านที่ปิดกิจการแล้วนะครับ แมงกะหุนกินเพียบเลยกินกล่องเกิ่งขาดหมดเลยนะเรือแต่ สภาพเนี่ยฮะมีแมงกะหุนติดนะครับผมก็ทำความสะอาดให้สวยงามนะครับ ไม่มีเสียงซอกแซกอีกต่างหากนะครับ
สู่ข่าวในช่วงที่ 2ครับ
ถือว่าสภาพ สมบูรณ์นะฮะตัวธานินโมเดล T-113A นะครับ
ท่านผู้ฟังครับสถานการณ์น้ำในภาคตะวันออกเฉียงเหนือในขณะนี้เป็นอย่างไร
ใช้ถ่าน
พร้อมที่จะรับกับสถานการณ์ต่างๆ
นะครับ 6ก้อน
โดยเฉพาะพายุ
นะครับ
พลสัมภาษณ์ โดย
กับ นะสถานการณ์นี้ตอนนี้เป็นยังไงอยู่บ้างแล้ว ตอนนี้ท่านอยู่ในสายกับเราแล้วนะครับ สวัสดีครับท่านครับ
ครับสวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่านครับ
ครับผมท่านครับสถานการณ์ภาพรวมตอนนี้เอาแบบภาคตะวันออกเฉียงเหนือก่อนเลยเป็นยังไงบ้างครับ
สวยงามครับ